สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบครับ อยู่หน้างานบริษัทครับผม แบกปาล์มครับ เช่นเคยครับ ครับทีมงาน แล่นกันแล้ว สุดยอด สุดยอด พุ่งขึ้นควนครับ ทางนี้ที่ขึ้นยากแน่นี่เนี่ย ฮอยรถควนนะ เออ ฟรีลอยๆ วะ เครื่องเหลาวะ มีรถไถใหญ่นำก้นมาครับ นั่นน่ะ เอ้ย แขนแตะอ้อม หกล้อกำลังที่ถอยมายกตู้นี่ครับ เออ เครื่องเหลาครับ น้าเชษเสร็จไปบ่ 24 มือเขียวเสร็จไปบ่ 24 กำลังเสร็จ ครับ 30 กับ 32 แล้วผม ครับ มีแต่ไรใหญ่ครับ รถไถใหญ่ครับ ก้อนใหญ่ครับ ขอแรก รถไถใหญ่กำลังสิถอยมาครับ สวย ตรงเลยครับ ตรงเลย ยกเลยครับ สวย ปุ๊บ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  <laughs> นี่ หกล้อกำลังมายกครับ สดสลักแล้วครับ เออ ยกนิ่มครับ ใส่ถอยดัน 10 ตันได้อยู่ครับ หกล้อ F17 เครื่องเดิมครับผม บ่ได้หมกมาครับ เป็นเครื่องเดิมนะครับ ฮะ <laughs> ดับกะสิโลเลนะครับ <laughs> หกล้อครับคุณ ดึงตัวไปแล้วครับ บุ๊บ สุดยอด กี่ตันได้ครับ ในหัว <laughs> 10 กว่าตันนะครับ ในหัวบอกครับ ยอด ออกไปแล้วครับ ลูกหลวงมาร์กไหม ลูกหลวงไต่ลานครับ ไปแล้ว อันก็สิออกถนนนะครับ ถนนดำครับ